สวัสดีค่ะ นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็คือเราอ่ะจะลดน้ำหนักนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว เป้าหมายที่เราตั้งไว้เราก็ยังทำไม่สำเร็จเลยค่ะ แต่ก็เลยพยายามค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ จนเจอวิธีหนึ่ง ก็คือการออกกำลังกายด้วยแผ่นโยคะหรือ Glider disc นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ชมคลิปวิดีโอการออกกำลังกายด้วย Glider disc ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูนะคะ ว่าน้องมีหน้าตาเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย นี่นะคะ แตนสั่งมาจาก Shopee ค่ะ ด้วยราคา อ่า ราคาของสินค้าน่ะ หกสิบเก้า บาท แล้วก็รวมส่งด้วยเก็บเงินปลายทางนะคะ เก้าสิบสาม บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน แกะเลย ดูซิว่าคุ้มไหม แล้วก็ตรงปกไหมนะคะ นี่แกะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ราคา เก้าสิบสาม บาท มาดูกันว่าคุ้มไหมนะคะ เขาเขียนว่าอุปกรณ์โยคะ อืม นะคะ อ่านไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะ แตนสั่งเป็นสีชมพู นี่มีวิธีการเล่นด้านหลังนะคะ โอเค แกะเลย ว่า ได้มาสองอันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวข้างล่างนี้เป็นสไลด์ ด้านบนนี้นะคะ ต้องแกะ นี่สีชมพูตรงปกนะคะ อีกอันนึง นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อน กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้แตนก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง เล่นนะคะ เครื่องนี้ตามนี้เลยนะคะ คู่มือด้านหลัง ลองดูกันเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองใช้แผ่น Glider disc นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยที่แอป Shopee นะคะ เดี๋ยวแตนจะขออนุญาตไปศึกษาวิธีการใช้งานท่าที่สามารถใช้ได้กับ Glider disc เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้น้ำหนักลดแล้วก็มีร่อง สิบเอ็ด เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอตัวไปเล่นต่อนะคะ บ๊ายบาย